คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลกพระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการเมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้พระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพระองค์หลายพระองค์ประทับบนพระที่นั่งประทานการพิพากษาอันชอบธรรมข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ผู้ซึ่งประทับในซิโยนและบอกเล่าถึงพระราชกิจของพระองค์ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลายพระเจ้าทรงสถิตในพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์พระที่นั่งของพระเจ้าอยู่บนฟ้าสวรรค์พระเนตรของพระองค์มองและทดสอบลูกหลานของมนุษย์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่าอย่าลืมและอย่าหันกลับจากถ้อยคำแห่งปากของเราจงเอาปัญญาและเอาความรอบรู้อย่าทอดทิ้งเธอและเธอจะรักษาเจ้าไว้จงรักปัญญาและปัญญาจะระแวดระวังเจ้าที่เริ่มต้นของปัญญาเป็นอย่างนี้คือจงเอาปัญญาแม้เจ้าจะได้อะไรก็ตามจงเอาความรู้ไว้จงตีราคาปัญญาให้สูงและปัญญาจะยกย่องเจ้าถ้าเจ้ากอดปัญญาไว้ปัญญาจะให้เกียรติเจ้าขอบคุณพระเจ้ายิ่งอ่านยิ่งใคร่ครวญก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความรักและความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพงหลายพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเสียงร้องกล่าวโทษเมืองต่างๆบนแผ่นโลกนั้นดังเหลือเกินและบาปของบรรดาประชาชาติก็หนักมากเหตุเพราะผู้คนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบและนับถือศาสนาเพียงแต่เปลือกนอกดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าและปฏิเสธแผนงานแห่งความรอดเพื่อแลกกับสันติสุขจอมปลอมที่โลกหยิบยื่นให้นับวันจิตวิญญาณของแต่ละคนก็จมดิ่งลงในวิถีราคะตัณหาทางโลกทำบาปท้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้พระดำรัสของพระองค์ได้เป็นเหตุให้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำทั้งบาปทางความคิดบาปทางคำพูดและบาปทางการกระทำขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอฤทธิ์พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ขจัดและทำลายเชื้อบาปชั่วในใจของข้าพงหลายออกไปให้หมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอไฟของพระองค์หล่อหลอมจิตใจของข้าพงหลายเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระวจนะของพระองค์และขอทรงเร้าใจให้คริสเตียนทุกๆคนหมั่นสะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของทุกๆคน และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายพูดถึงพระองค์ในทางที่ถูกต้องจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอให้ทุกๆคำพยานชีวิตของคริสเตียนในแต่ละคริสตจักรที่ถูกบันทึกตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอนั้นได้รับการเจิมด้วยไฟของพระวิญญาณ ยามใดที่ถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลมีเดียทั้งทาง Facebook Line และ YouTube ขอให้เกิดผลเป็นทวีคูณ ผู้คนมากมายที่ได้ยินได้เห็นทั้งในประเทศไทยและในต่างแดนจะได้สัมผัสถึงฤทธิ์เดชของพระองค์เหตุเพราะทุกๆคำพยานนั้นได้เล่าถึงมหากิจของพระเจ้าเป็นข่าวประเสริฐที่จะช่วยคนบาปมากมายที่กลับใจใหม่นั้นไม่พินาศในบึงไฟนรกแต่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ตามพระสัญญาของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน